ผมมีมือประกอบฉาก
ก็สงสัยดอกโฮงเขาช่วยมา
อาจารย์เชิญกลางนะครับ
กลางครับผม
อาจารย์
อยู่หั่นละ อยู่ทางเจ้าทางนั้นละ
ยังนะว่าผม
ยัง
ครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้โชคดีมากครับ ตั้งแต่เกิดมาเป็นคนมานี่นะ บ่ได้เคยข้ามไปจักเทื่อ ได้ยินแต่เขาว่าห้วยโท มันคือบ่มีห้วยเอก ห้วยโทบ่เข้าก็ฤาษีโท
ห้วยยาง
ห้วยเอก ห้วยยาง บ่มีเขา บาดนี้ตาย แต่กะย่าดอก ไทบ้านอันนี้น่ะเป็นไทบ้านประหลาด บ้านอื่นนี่ยังไป โอ้ย บ่อยากเอ่ยชื่อเขา ไปเบาะแนวใด เหย้าแนวใดก็บ่เยอะไป ปานบ่แม่นบ้านเขา บ้านอันนี้นี่ บ้านห้วยยางนี่ ผมว่าจักว่าเขาเป็นผีบ้าก็บ่จัก บ่ทันได้เบาะ พี่สาวมาแตกตื่นมาแล้ว อย่าเฮ็ดให้บ้านเขา เขาเว้านะ เกิดอยู่ในนี้ ก็บ่เฮ็ดให้บ้านเจ้าของ ก็สิเฮ็ดให้ผู้ใดเขาอะ ตึกเลย มาหัวใจจุ่นน้อยๆ ของเฮานี่ โอ้ย ก็บ่เท่าสิมาเอาเมียอยู่พี้ได้ดีนี่ ผู้ใหญ่หมอก
ครับผม
ครับ ผู้ใหญ่หมอกนี่แหละ ประวัติศาสตร์ต้องจารึกเลย อีก 3,500 ปี ผู้ใหญ่หมอกนี่สิถูกจารึกไว้ ผู้ใดพาเขาไปวะนี่ ผู้ใหญ่หมอกแนะนำแน่ครับ ว่ามีผู้เลิกไปนำเฮามื้อนี้
ครับ วันนี้ก็คณะเดินทางนะครับ ก็มีท่านผู้ใหญ่ทวีชัยนะ ผู้ใหญ่หมู่เก่านะครับ แล้วก็มีท่านผู้ช่วยมีชัยนะครับ
เบิ่งเลยมื้อนี้
มัคคทายกวัดดานหมีครับ นะครับ ขาดไม่ได้นายพรานนะครับ ประจำทีมงาน แล้วก็ท่านฤาษีโทครับ
เอาภาษาผู้ไทย
ฤาษีโท
เอาภาษาผู้ไทย บ่ให้เว้าภาษากรุงเทพฯ
ครับ อันนี้ขอบคุณนะครับเด้อนะครับ ทีมงานทางภูผาด่างนะครับ มาร่วมเดินทางนำมื้อนี้
ระบุอาจารย์
อายุธนะ
นะครับ
อันนี้เด้ อาจารย์ยุทธ นี่เด้ อันนี้ฤาษีนี่
อันนี้ทัดพานมิตรครับ ผมไปแล้วอุ่นใจจะได้ไปนำเพิ่น
นี่นะ
ครับ บ่หลงทางแน่นอน
เพราะว่าเรามักจกนะ จกนั่นจกนี่เลย แล้วอันนี้เด้
ท่านครูปุ๋ยเด้อครับเด้อ เพิ่น เนาะ ครับ เพิ่นเป็น
ของแท้เนาะ
ผู้เชี่ยวชาญนะครับ
แล้วอันนั้นเด้ คุณยาย
อันนี้ป้าเปียวครับ สีกาของวัดถ้ำผาเก เดี๋ยวเฮาสิพาเพิ่นไปเบิ่ง
อันนี้เด้ยายไปเด้อ
อันนี้ยายก็เป็นทีมงานของ
อันนี้ประจำอยู่แถวนี้เลย
ผาเก
อันนี้เด้ อันนี้เด้
เหมือนกันครับ
ไปน้ำเดียว
ไปน้ำเดียวครับ
ไปน้ำเดียวครับ อันผมนะบ่เคยเห็นภูผานี่นะ แต่อาจารย์ผมนะเพิ่นเป็นฤาษีได้ เพิ่นบ่แม่นคนนะ เพิ่นเว้าเมื่อวานนี่ว่า ถ้าออกจากอันภูผาขามมาทางผาเกนี่ ครึ่งทางนี่มันสิมีของโบราณเพิ่นเว้านะ โบราณโย ก็คือเบิ่งหั้นแหล้ว หน้าผาอันนั้นก็ 3,500 ปีมานี่ก็มีภาพเกณฑ์มีหยัง แต่คนก็มาเบิ่งก็แตกตื่น เพิ่นว่ามันมีเก่ากว่าหั้นเพิ่นว่า มันสิบ่พอมื้อนี้จะบ่จะดอก เอ้า แต่เฮาก็มาสร้างประวัติศาสตร์เนาะ เห็นบ่เห็นก็อย่าดอก คะแนนขอให้อันไปนี่เฮาละไปสำรวจเบิ่งเส้นทาง ถ้ามีของดี ให้เฮา ของดีหมายถึงของเก่าโบราณน่ะนะ ครับ เฮาก็ไปบอกให้เขามาเบิ่ง มาเบิ่งมาพิสูจน์แล้วก็ อ้าว เป็นของดีเนาะ ถูกต้องแล้วก็บ้านเฮาก็คนก็มาเบิ่งมาหยัง เขาก็บ่มาแต่กระโตดอก เขาก็เอาเงินใส่กระเป๋ามาแหละ ครับ แต่มื้อนี้หันให้อันทีมงานฤาษีมิตรเพิ่นเด้อ แล้วฤาษีโตบ่ได้ไปบ่
บ่ได้ไปครับ
เป็นหยังคือบ่ไป
เพิ่นมาส่งครับ ย่างบ่ไหว
อยู่นี่
ย่างบ่ไหว
มีหาย
ลอย ลอย
บ่ได้หาย
มื้อวานนี้ได้ยินข่าวว่ามีหาย ว่าสิไปจำศีลผาเก 7 คืน
ขาลอย
มีลอยหาย
ใหญ่มัน
อาจารย์ครับ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับ ผมสิแนะนำเบื้องต้นนะครับ มื้อนี้เฮาสิเดินทางนะ ขึ้นไปนี่สิได้ข้ามเรือนะครับ มีคนขับเรือประจำนะครับ เฮาสิข้ามเรือ อันนี้ที่มองเห็นนะครับเด้อ นี่ทางเทิงนี่ผมขอแนะนำนะครับ ศาลานี่คือศาลาอนุสรณ์ทรงงานนะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ เพิ่นเคยมาทรงงาน ณ ที่นี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเกียรติประวัติของบ้านห้วยยางนะครับ มื้อนี้เฮาสิพาเดินทางข้ามเรือนะครับเด้อ พาทีมงานข้ามเรือนะครับ
โอ้ย สิว่าอาจารย์ไป
เอา หนึ่ง สอง สาม เฮดู
เอาเฮ
หนึ่ง สอง สาม เฮ้ โอ้ย มันก้อยโพด เอาว่าเดี๋ยวนี้นะ ห้วยยางจงเจริญ หนึ่ง สอง สาม
ห้วยยางจงเจริญ ห้วยยางจงเจริญ ห้วยยางจงเจริญ
เอาอีกแน่ เอา I love you นะ ห้วยยาง I love you
ห้วยยาง I love you ห้วยยาง I love you ห้วยยาง I love you
เออ เอามาบัดนี้ เดี๋ยวให้เบิ่งตัวอย่าง อย่าพาแต่วง
แน่เหรอ ที่ว่าอยู่มา